โปรดใช้สากไป แล้วไหนที่คีบ
เหรอ บรรยากาศมารุมมาตุ้มนะคะ วันนี้รอบดึกนะคะ กุ้งหมดนะจ๊ะ กุ้งหมดแล้วกินอะไรคะแม่
ทุเทน
ชนะ
ไส้กรอก
ไม่ชนะว่ะ
แล้วก็อะไรแม่ย่างอะไรคะ
ไออันนี้อะไรนะเนี่ย
เห็ด
เห็ด
อ่ะ
เออเบคอน
พันเห็ดเข็ม
พันเห็ดเข็มทอง
ประมาณเห็ดเข็มทองค่ะ
ทอง ใช
เพราะว่าบริการบริการถึงบ้าน
่ เออสามแยกพระธาตุนะคะ
ไร่ยะม่อง
ร้านน้องจูนนะคะนี่
สมัยนี้บริการถึงบ้านหมดเลยเนาะ
กุ้งเราหมดเราก็เลยมีของต่อไม่งั้นท้องเราจะ
มันมีแต่กล้ามมันค่ะ กินไม่ได้ค่ะ
งั้นท้องเราจะแค่ครึ่งท้องนะคะ เราจะต้องหาอะไรกินอีกแน่ๆเลย
กินได้นะคะ แต่ว่ามันจะทิ่มมือหนูไปหมดแล้ว
โอ้โหอ่ะอ่ะ
แม่ขวัญมันชอบความมองเลย
อ่ะปล่อยมันก่อนบ่อนจะได้มันจะได้
อ่าอ่าดูดูไส้กรอกด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ไส้กรอกไหมนะจ๊ะเอาไส้กรอกพอดีพอดีนะจ๊ะ
ขวัญมันชอบ
ทางนู้นก็กำลังทุบเอ่อกล้ามกล้ามของอะไรนะกล้ามกุ้งนะคะ
ไหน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 ทุบเหรอ
ทุบกล้ามกุ้ง
ที่
เฮ้ย นี่หมูก็มีนี่
เนี่ยบางอันยังไม่สุกลง
หมูก็มีค่ะย่ามีสแปร์นะคะอันนี้เรา
เนี่ยฟัง
แล้วสแปน
โทษทุบจนพ้นเลยเหรอ
สเปนหรือสแปนนะ
นี่ค่ะ
ทุบบนเลยนะลูก
หน้าบ้านไร่ของเราเลยนะคะ
บ่แฮนบ่มี
อากาศตอนนี้ก็น่าจะประมาณอ่า
น้ำจิ้มอะไรอยู่ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวก็
สามสิบเอ็ดสามสิบสองอยู่นะคะ รอบรอบหัวค่ำนี่นะคะ
เดี๋ยวก็ทุบอันนี้ด้วยข้าวหญ้านี่
โอ้โห ช่วยกันช่วยกัน อันนั้น
โอ้ปวด
ข้างในข้างในค่ะปู่หลาน
นั่งอยู่กลางทำไมเอ้า
โอ้ยหนอ
นะคะ
อย่างงงเลย
ยาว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 ๆคืนนี้ค่ะ ชนช้างกับพ่อไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ
ธรรมดาเขาก็นั่งข้างอันนี้นั่งกลางวงเลยอ่ะ
ใครกดนั่งกลางวงได้ปะ
เออ
<laughs> ได้สิดูนั่นปิดปากด้วยลูก เนี่ยค่ะ
อ่ะหมดยกค่ะ
รอบรอบแรกแล้วนะคะ หมดไปแล้วนะคะ เหลือแต่
อันนี้น้ำของใคร
สภาพ เราดูนะคะ